สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแนะนำวิธีการนี่ใช้ เพจวาดหัวบัวครับเพจวาดหัวบัวร้านตะไบเทพเรานะครับ นี่ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นมีตัวทีด้วยนะครับแล้วก็ มีระยะ นะครับ นี่ ระยะ สองจุดห้า กับระยะ สอง เซนนะครับ <coughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดู ว่าเราจะใช้งานใช้งานตัวตัวเพจนี้ยังไงนะครับ นี่ <coughs> หลักๆมันก็จะมี หูบัว นะครับหูบัวก็จะเป็นหูบัวกลม หัวบัวกลมระดับเล็ก หัวบัวตูมระดับเล็ก หัวบัวตูมระดับ ใหญ่นะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นหัวบัวดีไซน์นะครับ เวลาเราเลี่ยม พระที่เป็นสามห่วงนะครับ ส่วนจุดนี้จะเป็นจุด ครับ ระยะห้ามิลนะครับ ระยะห้ามิลนะครับด้านนี้ก็เป็นหัวบัว แนววินเทจแล้วก็ใช้ในงานสามห่วงได้นะครับ ตรงนี้จะเป็น จั่วนะครับจั่ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการออกแบบมันก็ ง่ายๆนะครับ <coughs> เดี๋ยวดูดูดูอันนี้ก่อน ฮะ นี่ อ๋อจะล่วงนะครับ นะครับสมมุติตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น พระเรานะฮะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาวาดองค์จริงอีกทีหนึ่งนะครับ สมมุติตัวนี้เป็นขอบกระจก ครับ เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย ตัวนี้คือ จุดสิ้นสุดของ กระจกฝาหน้าแล้วกันนะครับ อ่า หลังจากที่เรานะครับ อ่า ไม่สิเดี๋ยวเดี๋ยวดึงขึ้นก่อน นะครับ หาเสาหาเสากระโดงขึ้นก่อน ปึ้งเราขีดแบบนี้ใช่ไหมฮะ แล้วเราก็ นะครับวัด นี่ตรงนี้มันจะมีจุดมาร์กอยู่ นะครับ วัดจากนี้ขึ้นมา มันจะมีระยะห้ามิลนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เป็นระยะห้ามิลลิเมตร นะครับ โอ้ เขียนใกล้เกินครับแล้วเราก็ ใช้จั่ว หันมาใช้จั่วตรงนี้ ทาบมันลงไป นะฮะ ทาบให้มันติดตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ แป๊บนึงนะฮะ กล้องอยู่ไกลนี่ ติดอย่างนี้ นะครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้คือจุดใต้ใต้จั่วด้านบนนะครับก็จะมีพื้นที่ ห้ามิลนะครับ แล้วก็เลือกหัวบัวของเราได้เลย อยากได้แบบไหนอ่ะ เอานี้ไหม เอานี้ก็ได้นะครับไซส์กำลังพอดีเขี้ยวนะครับเดี๋ยวดู ดูนะ แป๊บนึงนะฮะ ขอซูมก่อน ซูมให้ดูก่อน นะครับ เขี้ยวเนี่ยเขี้ยวเนี่ยเขี้ยวตรงเนี้ยให้มันมาชนกับจั่วจั่วของเรา นะครับ ก็วาดเข้าไปนะครับ นะ วาดเข้าไปอย่างนี้ชิดเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เอียง เอียงปากกาหน่อย ชิดเข้ามาอย่างนี้เห็นไหม นี่ ได้แล้ว ถ้า ชอบ ปลายให้แหลมมากนะครับเราก็มีการเสริมขึ้นไปได้ เสริมขึ้นไปอย่างนี้นะครับเห็นไหม ตอนตะไบจริงๆเราค่อยรีดให้มันดู <coughs> พลิ้วมากกว่านี้ก็ได้ แล้วเราเจาะรู เหนือจั่วตรงนี้ขึ้นมาหนึ่งมิลนี่เจาะตรงนี้เลย ปึ้ง เจาะทะลุหรือไม่ทะลุก็ได้นะครับ ถ้าใครชอบแบบเจาะทะลุเลยก็ทีเดียวได้เลยแต่ถ้าใครชอบเจาะลำรองไว้ก่อน เอาไว้เป็นศูนย์ก็เจาะลงไปลึกไปประมาณสองมิลก็พอนะครับแต่เราก็ไปแต่งทุกอย่างก่อน slope ก่อน ปัดเงาเสร็จแล้วค่อยมาเจาะอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ส่วนด้านข้างทำยังไงนะฮะ ถ้าเราจะ จะยิงยาว slope ลงมาเลยก็ได้ ระยะข้างด้านนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้มันได้สองมิลนะฮะเออ สองจุดห้า มิลนะฮะ สองจุดห้า เนี่ยระยะเนี้ยเนี่ย สองจุดห้า ยิงยาวขึ้นไป slope ไปหาเจ้าตัวห้ามิลเนี้ยเห็นไหม ไม่ใช่เข้ามาอย่างนี้นะฮะ ถ้าเข้ามาอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆตะไบเข้ามาอย่างนี้เนี่ยมันจะหัวมันจะแอดแตดเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันจะขี่ไล่เลยนะครับไม่ใช่งี้นะฮะให้ขึ้นไปอย่างนี้ นี่ขึ้น slope ขึ้นไปนะครับ slope ขึ้นไปอย่างนี้ อันนี้ สองจุดห้า เนาะ ฟืดออกแบบบ้างออกแบบบ้าง slope ขึ้นไปอย่างนี้ เห็นไหมฮะ จุดนี้ก็จะใหญ่ ห้า มิลไล่ลำดับลงมา มันก็จะทดตัวมันเองโดยอัตโนมัติไล่ลงมาปื๊ด ตรงนี้ตรงนี้ใช้ใช้ตัวขีดขีดขอบข้างนะฮะ ตัวขีดขอบข้างเนี่ย เนี่ยใช้ตัวขีดขอบข้างเนี่ย นะ สไลด์ลงมาอย่างนี้ฟืด แอนแอนหน่อยก็ดีนะครับ ถ้าลักษณะถ้าไม่แอนเพื่อนก็ลงมาดิ่งๆตรงๆก็ได้ อันนี้มันแล้วแต่ดีไซน์นะ พูดถึงขอบข้างตรงนี้มันก็ มีระยะ สองจุดห้า ด้านล่างก็ สองจุดห้า เหมือนกัน นะครับ อย่างนี้นะ นี่ นี่ก็ได้การ ออกแบบนะครับในการใช้เพจตะไบเทพเรา นะครับ เนี่ย ก็คือ ง่ายๆเลย วัด แทงเสากระโดงขึ้นก่อนปึ้ง แล้วก็มาต่อที่ระยะ ห้า มิล แล้วก็จั่วลง จั่วลงปุ๊บ แล้วก็วาดหัวบัว แล้วก็เจาะรู mark จุดเจาะรู แค่นี้เอง เราก็จะได้ งานตัวการออกแบบ ถ้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะ นี่ อันหนึ่งนะครับ มาดูอีกอันหนึ่ง ถ้าเราจะเอาอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ ที่ จะมีบ่าลงมานะครับ ก็อันดับแรกมาถึงเลยก็ยิงเสากระด้งปึ้งนะครับเสากระด้งปึ้ง แล้วก็พลิกมาวัด ห้า มิล mark ไว้นะครับ mark เสร็จก็พลิกมาเลยนะครับ จั่วเราใส่ตื้มตื้มตื้มเนี่ยใส่มาอย่างนี้แล้วก็เลือก นะครับ เลือก ห้า มิล เอ่อเออไม่ใช่เลือกหัวบัวนะครับ เลือกหัวบัวนะฮะ เลือกหัวบัวอย่างนี้ นี้ แล้วเราก็ mark รูเหนือนะครับ ถ้าเราจะทำบ่านะครับ นะครับทำบ่าเนี่ยตรงนี้ดึงมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย เพื่อนดูนะฮะ จากจุดนี้มาที่จะแทงลงบ่าเนี่ย ระยะเนี่ยเนี่ยระยะไอเนี้ยเนี่ย สองมิล สองมิลแทงลง นะเข้าใจนะ วัดมาสองมิลแทงลง เข้าใจนะฮะอันนี้แค่เขียนเขียนประมาณประมาณให้ดูนะฮะ สองมิลแทงลงแต่แทงลงมาเนี่ยแค่มิลเดียวนะฮะ ระยะลงมาอย่างเงี้ยแค่หนึ่งมิล นี่ระยะเนี้ยแค่หนึ่งมิลคือตรงเนี้ย ลงมาแค่หนึ่งมิลแล้วก็ยิง slope ลงมาเลย ฟืบ slope slope ลงมาหา สองจุดห้า ขอบข้างนี้ก็เป็น สองจุดห้า นี่นี่ นี่ ฟืบ slope ลงมาเนี่ย นี่ เห็นไหม บาร์ตรงนี้อย่าแทงลงมาลึก แค่มิลเดียวนะครับเพื่อนมิลเดียวนะฮะ ถ้าแทงสองมิลไปเนี่ยมันมันลึกเกินนะครับมันดูดูบ่งามนะฮะ มันจะดูบ่งามนะครับ อันนี้ก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนะครับคราวนี้นะฮะ อันนี้เป็นการออกแบบเบื้องต้น เบื้องต้นพวกนี้ อ่าอย่างนี้นะฮะในกรณี จะออกออกแบบ พวกรูปหล่อ สมมุติมีมีพระ เราเราจะทำบล็อก ของพระรูปหล่อนะฮะ แล้วก็ใช้ ตัว ที เนี่ย นี่คือกระดาษแข็งเพื่อนจำได้ไหมฮะกระดาษแข็งที่ผม ออกแบบ บล็อกตัวผู้ ก็จะมีกระดาษแข็ง กระดาษ แข็ง นะฮะกระดาษนะฮะเนี่ยเนี่ยอ่านดีๆนะฮะกระดาษแข็ง <coughs> คราวนี้นะครับ เราก็กรีดนะครับเพื่อนจำได้นะกรีด นะ กำโอ้ย แป๊บหนึ่งนะฮะ <coughs> นี่ เส้นตรงนะครับ ฝังทาบมาเลย ขีดมันลงไป ขีดมันลงไปนะฮะเอา สอหักซะงั้น นี่ ฟึบ ขีด เป็นแนวฮะ ขีดให้มันเป็นแนว <coughs> พอไหม พอกับขีดเพิ่ม เราสามารถใช้ตัวนี้ เป็น เป็นเป็นเสาเป็นตัวหลักในการทำฉาก ตรงนี้มีและฉากเก้าสิบองศา นะครับเป็นฉากเนี่ยเป็นตัวอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ย นี่ นี่เก้าสิบนะฮะ แล้วเราก็วัดขนาดรูปหล่อ ตามที่เราต้องการสมมุติว่า ยางลบนี้เป็นรูปหล่อแล้วกันนะฮะความกว้างขนาดนี้ก็ mark ด้านนี้ mark ด้านบน นะครับ สมมุตินะฮะสมมุติระยะมันได้งี้นะ จับโยงซ้ายมาใส่โยง ล่าง อะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็น ฝั่งนี้ R L นะครับ ถึงเวลาเราก็พับ พับ แล้วก็คัตเตอร์คัตเตอร์กรีด มันก็จะเป็น เงาตามตัว <coughs> เห็นไหมล่ะมันจะสามารถเปิด ได้หมดเลยพระรูปหล่อไม่ว่าจะเป็นอะไรได้หมดเลยนะครับ อะไรที่มาแปลกๆเราก็ทำได้หมดเลย นะครับอย่างเช่นสมมติองค์นี้อ่ะองค์นี้แล้วกัน องค์นี้ แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า นี้เราก็หาเส้นกระโดงขึ้น ปึ้ง ปั๊บ วัดขึ้นมา นี่เขาแบบชื่อนะ ห้ามิล ครับ จัว ปึ้งนะครับ บัว บัวต่ำหน่อยเดี๋ยวองนี้จะทำ สามห่วงข้างบนไม่ได้ไม่ได้เจาะรู ทาแทงพริ้วๆไว้ นี่ ด้านข้าง ขีดขอบข้าง ขีดขอบข้างมา สมมุตินะฮะสมมุตินะสมมุติขีดขอบข้างมา ที่ สองจุดห้า สมมุติขีดขอบข้างมา สองจุดห้า ก็ใช้นี่ ดูนะ ฟับ นี่จุดนี้ <coughs> ใช้นี้ ถ้าเกิดเราวัดวัดดีแล้วนะครับวัดจากจุดนี้จุดนี้จุดนี้มานี้ดีแล้วนะครับโดยการใช้วงเวียนโยงซ้ายโยงขวามานะครับ อันนี้ไม่มีวงเวียนโยงให้เพื่อนดูเลย หนึ่งสองเนี่ย ด้า <coughs> นล่าง นะครับ ด้านล่างก็ขีดนี้ ขีดเสากระโดงขึ้นมาปั๊บ เปลี่ยนจากปลายแหลมนี้เอาจั่วเข้าแทน จั่วเข้าแทนเหมือนเหมือนเราทำไอ้เจ้าตัวเนี่ยแหละเนี่ยเห็นไหมประมาณห้ามิลเหมือนกันเหมือนเราทำตัวเนี้ย นะครับ แล้วเราก็ ใส่วงกลมซะ วงกลมดีกว่า อืม นี่ ตรงนี้ เจาะรูเจาะรูเจาะรูตรงนี้ไม่ต้องเจาะรูครับตรงนี้จัดพริ้วๆเลย ครับสามห่วง ว่างั้น นะครับ ตัวนี้มันก็ทำได้นะครับหรือจะเอาด้านนี้ นี่ก็ดีไซน์ตามนี้เลย นะครับ เห็นไหมฮะมันก็จะทำได้หลายอย่างนะครับ ออกแบบได้หลายอย่างนะครับคุ้มมาก เนี่ย คุ้มมากนะครับ มาดูสดๆกันเลยตัวนี้ดีกว่า นี่ นี่ แสงไฟมืดนะครับ เดี๋ยวจะใช้ขีดขอบข้างครับขีดขอบข้างตัวนี้ของของร้าน ตะไบไฮเทคเขานะครับของร้านตะไบไฮเทคก็จะใช้ตัว สองจุดห้า เลย สองจุดห้า ขีดก็ คลิปเมื่อกี้ขีดได้ดูแล้วนะครับคลิปเมื่อกี้ขีดได้ดูแล้ว นี่ ยัดเข้าไปลึกๆนะครับเพื่อนๆเส้นตรงจุดจุดตรงนี้มันจะได้ มีความเสมอกันนั่นเองนะฮะ นี่นะครับ นะดูนะ ผมวางทำดีกว่าไม่ถนัด อ่ะเพื่อนดูเอาแล้วกันเมื่อกี้เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้ผ่านไปแล้วดูได้แล้วนะครับ อันนี้ดู เผินๆไป นะครับ เห็นไหม นี่ ของจริง ซูมก่อนนะ ซูมก่อนนะครับ ว้าว โอเคเย่ นี่ ขีดหมุนหมุนที่องค์พระหมุนที่องค์พระดูดูนะฮะเอาโอ้ดูตะเลยหมุนที่องค์พระนะครับ ลักษณะนี้นี่ หมุนไปเลยเอาองค์พระเนี่ยเอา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 ออกนอกเฟรม ไม่ได้ดูกล้องอ่าเนี่ยหมุนไปเงี้ยเนี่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 ย หมุนไปเงี้ย แฮ่เห็นไหม เอา โอ้ นี่ นี่ แล้วคราวนี้ <coughs> เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับความจริงไม่อยากเล่านะครับเดี๋ยวมันจะแหลม <coughs> มาดูตรงนี้นะ มาดูตรงนี้นะ นี่ผมชอบเห็นหลายท่านนะครับไปตาม roller ที่ เวลาเราขีดขอบข้าง เวลาแต่งก็จะไปแต่งมนตามขอบมันซะอย่างนั้นแหละนะครับไม่เอานะฮะ <coughs> บล็อกตัวผู้กับบล็อกตัวเมียกดมาแล้วเป็นแหลมๆคมๆแต่เวลาเราขีดขอบข้างมันก็เป็นมนๆไปตามธรรมชาติมัน เราอย่าไปมนตามมัน เราก็ดิ่งแล้วก็วาดวาดเข้ามาใหม่ นะฮะ วาดเข้ามาใหม่ให้มันเป็นแหลมๆนะครับ พวกพระสี่เหลี่ยมก็เหมือนกันเออดีไม่ได้เอาทำให้ดูอ่ามันจะเป็นอย่างนี้ <coughs> อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปรียบ ขอขอเลี้ยวซ้ายแป๊บหนึ่งนะเปรียบเปรียบเปรียบนะอ่าเดี๋ยวผมจะเปรียบ <coughs> นี่คือสมเด็จว่างั้น นี่สมเด็จ <coughs> นี่สมเด็จ อ่า ขีดขอบข้าง ไหนล่ะ สองจุดห้า แล้วกัน ขีดขอบข้างขีดขอบข้างขีดขอบข้าง อ่าเปรียบสมเด็จขีดขอบข้าง นี่แล้วเวลาเพื่อนๆเข้ามาเนี่ย โอ้ตรงนี้มันไม่เป็นมุมเนาะ เอานี่ดีกว่าไหมยังลบ ไม่เป็นมุมอะไรเป็นมุมมั่ง มา นี่ สมมุติว่านี่เป็นมุมมุมของมุมของพระสมเด็จว่างั้นนะฮะเราจะขีดขอบข้างเนี่ยเราขีดมา ขีดมาดีๆตื้อขีดมาดีๆเลยตื้อหมุนโค้งซะอย่างนั้น ช่วงมุมเนี่ย <coughs> เห็นไหม เราก็ต้องมาเติมอย่างนี้ นะครับ นี่ให้มันเป็นมุม ไม่ใช่ นี้ ไม่ได้ ครับไม่สวยนะครับ ต้องมาเติมนะฮะ โอเคนะฮะ อ่าโอเคแวะแล้ว มาดูตัวนี้ก่อน ขีดเสากระโดงขึ้น ไหนล่ะนี่อ่ะ เสากระโดงขึ้น ดูเด้อ ดูนะครับ ลุงเอียดสตูลดูด้วยครับผม นี่ลุงเอียดเอาใจช่วยนะครับสู้ๆนะลุงเอียดนะอายุเป็นเพียงตัวเลขนี่ขีดเสากระโดงขึ้นไปอย่างนี้ แล้วเราก็ เอาฝั่งทางนี้เห็นไหม นี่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 ห้ามิลนะครับ เห็นไหมฮะ ขีดนะครับแล้วเราก็ ทิ้งจั่วลงมา จั่วบ้านเนี่ยทิ้งมันลงมา มันขนานดู ซ้ายขวาให้มันเท่ากัน นะครับ โอ้ ไม่เท่ากันเว้ย ยังไม่เท่ากัน ครับ พอดีเอาเอาตัวนี้กลับมา มาทำคลิปที่ห้องนะครับพอดี แม่น้องใจกันเขาไม่ค่อยสบายนะครับก็เลยมาทำด้วยดูลูกด้วยนะ เห็นไหม นี่ คราวนี้ หัวบัวนะครับเราก็ใส่ลงไป โอ้โห โชว์หลักฐานเลยบอกว่าไม่สบายโชว์หลักฐานเลย ไอซะงั้น นี่ฮะ วาดหัวบัวไปอย่างนี้ เห็นไหม ตรงนี้เราก็เติมเข้ามา เติมเข้ามา เหนือตรงนี้มาเจาะรู ตรงนี้ก็ ไว้มาแต่งมาบีบถ้ามันดูใหญ่ไปเราก็ค่อยบีบ คราวนี้ถ้าเราจะจะไม่ใช้ในส่วนของการทำบาร์แล้วก็ ถ้าถ้าพูดถึงเหรียญนี่นะเสมาแบบนี้นะยักจากนี้ไปเลยเนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ยโยกขึ้นไป ปึ้งนี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ย โยกขึ้นไปงี้เลยอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะ เดี๋ยวนะฮะ โยกขึ้นไปจากนี้เลยนะครับนี่โยกขึ้นไปจากนี้เลย นี่ นี่ ฟับ เห็นไหม ไอ้เส้นนี้ไม่เกี่ยวแล้วเนี่ยเส้นเนี้ยไม่เกี่ยวแล้วเพื่อนๆไอ้ลบ ไม่ต้องไปเรื่อยถึงนี่นะ เอาแค่นี้มันก็เป็นสวยงามแล้วเห็นไหม ง่ายๆพูดถึงไม่ได้ทำบาทำอะไรนะฮะแค่นี้ก็พอละ เรียบร้อยแล้วก็ไปเรื่อยแล้วก็ไปเจีย ขัดตัดแต่งตะไบโอ้ ตะไบมันหนักๆนี่ครับ ใช้เพจของเรา โอ้โห มาดูอีกองค์นึงนะครับ เห็นไหมครับคลิปง่ายๆนะครับแต่ แต่พลาดกันเยอะนะนะครับ เสากระโดง เสากระโดงขึ้น นะครับ เอาให้ตรงนะครับเด้อ ถ้าไม่ตรงก็จะเบี้ยวแบบผมนี่แหละ พอดีผมสถานที่นะ สถานที่มันอย่างว่าแหละ เรามาทำอยู่ห้องนะครับ ขึ้นมาห้ามิลขีดปึ้งเห็นไหม หลังคาบ้านใส่ไป บัดนี้ นี่ซ้ายขวา นะครับ เห็นไหม ใส่หัวบัวไป นี่ นี่แค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆฝึกบ่อยๆก็วาดในกระดาษก่อนก็ได้เราจะได้ งานที่เป็นมาตรฐานของตัวเรานะครับ เพราะว่าเรามีเพจอย่างนี้แล้วมันก็จะได้งานเหมือนกันนะครับไม่แตกต่างเลยแตกต่างตรงที่ การที่จะมาตะไบนี่แหละ ว่าเราเนี่ยจะตะไบ จะตะไบได้ออกมาได้สวยขนาดไหน อันนี้ถ้าจะทำบาร์ถ้าองค์นี้นะถ้าจะทำบาร์นะครับก็ สองเห็นไหม ลงมามิลหนึ่งปุ๊บ โน้มเข้าตัวนี้โน้มเข้าตัวนี้ เรียบร้อยแล้ว ลงมามิลเดียวปุ๊บโน้มเข้าตัวนี้เรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองนะครับตรงนี้ก็เจาะรูนะครับ โอเคได้แล้วนะ นะครับ นี่นะ สำหรับเพจเจ้าตัว เพจวาดหัวบัวของของร้านเรา ตะไบเทพ เนี่ยฮะ หกสิบบาทคุ้มๆ นะฮะเมื่อกี้เพื่อนๆโซโล่กันใน ไลฟ์ สามสิบบาทโอ้โหแน่นอนครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆฝึก นะครับฝึกกันเยอะๆฝึกเยอะๆนี่แหละครับสำคัญนะครับ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่นะครับเราสามารถสามารถทำได้ นะครับขอแค่เราตั้งใจนะฮะ ตั้งใจแล้วก็ ถ้าไม่ได้มาเรียนก็ต้องดูดูเยอะๆแล้วก็พยายามดู พยายามทำจุดจุดหนึ่งให้ค่อนข้างได้ดีก่อนค่อยเพิ่มไปอีกจุดจุดหนึ่งนะครับอย่างเช่นถ้าเราเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยก็ควรจะเป็นเหรียญกลมก่อน ฝึกการเปิดบล็อก ฝึกการทำบล็อกตัวผู้ตัวเมียให้มีความคมนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ เราก็ ค่อยๆพัฒนาขึ้นมา เป็นพระเนื้อผงนะครับ แล้วก็ ค่อยๆขึ้นมาเป็นพระรูปหล่อลอยองค์นะครับ ดันไปเรื่อยๆตามสเต็ปนะเดี๋ยวยังไงผมจะ ค่อยๆนำเพื่อนๆทำไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ สุดท้ายแล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะครับตั้งใจนะครับเพราะถ้าเราตั้งใจก็จะประสบความสำเร็จเองนะครับมันไม่ยากเลยถ้าเรามีความตั้งใจนะครับสวัสดีครับ